สวัสดีครับวันนี้มาเคลียร์ quest นะ เอ่อรู้สึกว่าด่านสวรรค์ในความมืดผมเคลียร์ไปแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเลยไม่ต้องมาเคลียร์ quest เนี่ยล่ะ อ่ะอันแรกจะเป็นถ้าเราชนะเราจะได้หนึ่งล้านนะ ส่วนอันที่สอง มันบอกว่าอะไรอะเคลียร์โดยใช้แมวธรรมดาแปดตัว ธรรมดาแปดตัวเหรอ โอเค ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ถือว่าเพิ่มความท้าทายไปแล้วกันนะ งั้นเดี๋ยวผมไปจัดทีมก่อน เออผมจำได้ว่ามันมี combo แมวธรรมดาอยู่อะเดี๋ยวไปดูกัน combo อ่ะอันนี้อันนี้นี่จะละ นี่ แล้วก็เพิ่มอีกสามตัว ข้างบนมีห้าแล้ว แล้วตัวอะไรเบียมันเหลือตัวอะไรนะ นกปลามังกรแล้วก็ไททันเอ่อ เอามังกรนะกันมังกรละตัวหนึ่งที่ต้องใช้ แล้วก็ไททันไททันนี่หนึ่งตัว ส่วนปลากับนกผมเลือกนกมากกว่าปลานะ เอานกมาเอานกมา โอเคทีมก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ Uber Rare อีกสองตัวขอเป็น Uber Rare ที่มันไว้ตบดำแล้วกันนะ อ่าช็อกโกล่าช็อกโกล่าละหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งเอาใครดีเอาใครดี อืมอีกตัวหนึ่งผมเอาเป็นน้องดาจิแล้วกันนะ น้องดาจิจะตีตัวลอยแรงโอเคเอาตามนี้แหละ โอเคผมไม่รีบร้อนหรอกเดี๋ยวผมขอดองตังก่อน ให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อนแล้วค่อยปล่อย มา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  ก็ กดมันต้องใช้แมวธรรมดานะ ถ้าใช้ซุปเปอร์กับ rare ได้ผมชิวๆละไป เผามัน เออไม่มังกรตีเดียวเหรอ <laughs> น่าจะตีเดียวละ ไปเผามันเผามันเผามัน ผมว่าดองมังกรก็คุ้มเลยนะ เออเพราะมังกรก็ระยะไกลอยู่พอสมควร โอเคมังกรตัวที่สอง เผามาเร็วเออเดี๋ยวดองตังไปเรื่อยๆมายีมาให้ฟาร์มตังเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ไต้ฝุ่นดำนี่มัน ผมว่ามันก็พอๆไต้ฝุ่นแดงนะมันก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะ จริงๆผมอยู่ในช่วงกลางเกมแล้วด้วย โอเค ตอนนี้ได้มังกรสามตัวละ แล้วก็เริ่มรู้สึกดันไปไกลขึ้นแล้วเนี่ย ไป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 ดันมัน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  จริงๆปล่อยช็อกโกแลตได้แล้วแต่รอก่อนแล้วกันนะ ไป อ่ะปล่อยเลยแล้วกันดาจิกับช็อกโกแลตไป อ่ะมา แล้วก็ปล่อยทั้งหมดนั่นแหละเอามาแทง ไป ต้องตีบ้านมันละ ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน บึ้ม อ่า มาละ อ่า ไต้ฝุ่นดำวะ อืม น่าจะไม่รอดแล้วมั้ง เฮ้ย แต่มันก็ตีไม่แรงนะ หรือเปล่า เออ โดนดาจิฟาดไป เนื่องจากมันเป็นรอยนะ ดาจิเลย slow ได้ แล้วก็โดน damage ดาจิแรงขึ้นด้วย ช็อกโกล่าก็มี damage มหาศาลอยู่ ยิง เออ ไม่นานน่าจะตายแล้วนะ โดนดาจิกับช็อกโกล่าไป ดาจิไปอีกทีนึง เออ ดาจิมีข้อดีอยู่คือมันตี slow ช็อกโกล่า <laughs> ช็อกโกล่าก็มีข้อดีคือซัดแดงกับดำ นั่นแหละ ดาจิฟาดมัน เอ้ย เมื่อกี้ฟาดว่าวใช่ไหม เมื่อกี้ฟาดไม่โดนใช่ปะ ไม่เป็นไร อ่า โอเคมันตายละ จะบอกว่ามันอยู่ในช่วงต้นๆนะไอ้พวกเนี้ย มันค่อนข้างบาง หรือเมื่อผมซีซีหมดเลยเคลียร์มันไวก็ไม่รู้ โอเค มันตายไปละไปจบบ้านมันเลยแล้วกัน โอเคเคลียร์ละ ต่อไปก็ไปรับของรางวัล นี่ภารกิจได้หนึ่งล้าน เอ็กซ์ พี แล้วก็สามตาแมวแล ก็คุ้มไหมก็คุ้มนะ กับหนึ่งล้านกับด่านที่เคลียร์มาแล้ว โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกัน ไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบายครับ